วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ถนนนนทบุรี 1 ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เดินทางมายื่นเอกสารหลักฐานประกอบคำให้การกรณีสวนชูวิทย์ ซอยสุขุมวิท 10 หลังจากนายสนธิลิ้มทองกุลและนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์นำเอกสารหลักฐานยื่นปปช.ให้ตรวจสอบที่ดินและสวนของนายชูวิทย์ โดยมีนายสรชัยชูวิเชียรผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ลงมารับเอกสาร โดยนายชูวิทย์กล่าวว่าตอนนี้ตนโดนถล่มในโค้งสุดท้าย แต่ไม่ต้องห่วงเพราะตนเองเป็นของแข็ง หลังจากนี้ให้รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนประเด็นเรื่องที่ดินเป็นของตน ตนเองไม่ได้ขอมาฟรีแต่ซื้อมาในราคา 500 ล้านบาท และนำมาสร้างเป็นบาร์เบียร์แต่ภายหลังถูกรื้อถอนจนต้องต่อสู้คดีและติดคุก ตนจึงเห็นควรว่าอยากให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นสวนสาธารณะ โดยตั้งชื่อว่าสวนชูวิทย์ตามชื่อของตนเอง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์และมีเจตนาที่ดีจึงสร้างสวนนี้ขึ้นมา นายชูวิทย์กล่าวต่อว่าตนเสียภาษีที่ดินถูกต้องครบถ้วนทุกปี รวมถึงค่าน้ำค่าไฟ อีกทั้งมีบ้านอยู่ภายในพร้อมบ้านเลขที่ด้วย ซึ่งคนในพื้นที่คลองเตยและเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทุกคนรู้ดี วันนี้ที่จะออกมาพูดเพราะถูกผู้ไม่หวังดีจ้องที่จะถล่มตนเองในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งยืนยันว่าตนไม่ได้ยกที่ดินให้เป็นของสาธารณะ ที่ดินยังคงเป็นชื่อของตนเองอยู่ แต่ให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์จากที่ดินส่วนนี้ ซึ่งมีเวลาเปิดปิดชัดเจนและมีรั้วรอบขอบชิด และถ้าตนเองยกที่ดินตรงนี้ให้เป็นสาธารณะจริงๆ ครอบครัวของตนเองโดยเฉพาะภรรยาเอาตายแน่นอน